นี่เนาะพี่น้องข้าวผัดโพดโพอร่อยมะโมมะแตงนะคะเพื่อนนี่ข้าวผัด Bai Buriram ก็จะหน้าตาแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องมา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  สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนนี่นะคะวันนี้พี่ปายจะมาทำเมนู ของคนต่างแดนนะคะเมนูง่ายๆพี่น้องข้าวผัดไข่นะคะข้าวผัดกุ้งนะคะ ข้าวผัดกุ้งในต่างแดนนะพี่น้องนี่เนาะใส่ไข่สองใบเลยนะคะกินคนเดียวนั่นเพื่อนเอาให้มันอิ่มนั่นเพื่อนเนาะ ก็จะมีกุ้งนะคะกุ้งแล้วก็ นี่เนาะหอมหัวใหญ่นั่นเพื่อนแล้วก็ ต้นหอม ซอยนะคะเพื่อนนี่ก็กระเทียมสับนะคะเพื่อน ข้าวผัดจะพลาดไม่ได้นะคะมันต้องมีนี่นะคะข้าวสวยนะคะข้าวสวยหุงไว้อันสองมือแล้วเพื่อนใส่ตู้เย็นไว้นะคะเพื่อนแล้วก็ อ่าน้ำตาลนิดนึงนะคะเพื่อนพริกไทยนะคะ ซอสฝาเขียวเกลือนะคะซีอิ๊วดำนะคะน้ำปลานิดนึงนะคะถ้าต้องการนะคะเพื่อน นี่เนาะกระทะเราใส่น้ำมันมานิดนึงนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะคะ นี่เนาะเพื่อน น้ำมันเราก็ เนี่ยกระทะเราตั้งน้ำมันแล้วนะคะเพื่อนพี่ใบก็ทำกับข้าวนอกบ้านเหมือนเคยนะคะ ใส่น้ำมันเออ ใส่กระเทียมลงไปก่อนพี่น้อง ใส่กระเทียมลงไปนิดนึงนะคะ เจียวให้น้อยเจียวให้มันเหลืองในจักหน่อยนะคะเพื่อน พี่น้อง การทำกับข้าวนะคะเพื่อน มันอยู่ที่ อ่าการกินของแต่ละคนเนาะเพื่อนกับการใช้ชีวิตในต่างแดนพี่น้องเฮาบ่ได้เฮ็ดขายนะคะเพื่อนเพราะฉะนั้นนะคะเรามี วัตถุดิบอะไรเราก็ใส่ลงไปพี่น้องเนาะ อืม ถ้าการทำที่ที่คุณทำขายคุณมีอัน อันเครื่องทุกอย่างเนาะรสชาติมันก็จะอร่อย แตกต่างกันไปเนาะสำหรับการใช้ชีวิตในต่างแดนน่ะ เราเอาที่เรามีนะเพื่อนๆใส่กุ้งลงไปพี่น้อง พี่น้องใส่กุ้งลงไปโลดนะคะ เฮ้ย น้ำมัน นี่เนาะพี่ใบใส่ไข่ลงไปนะคะเพื่อนไข่สองใบนะคะ ตอกไข่ไปเลยสองใบนะคะ มักไผ่มักมันเด้อพี่น้อง ชอบใครชอบมันนะคะเพื่อน เรากินรสชาติก็คือกันนะคะเพื่อน ใส่ข้าวลงไปเลยนะคะ พี่น้อง ใส่ข้าวลงไปเลยนะ นี่เนาะ การที่จะผัดข้าวให้สวยนั่นเพื่อน เราจะต้องเป็นข้าวที่อ่านหุงเก่านั่นเพื่อน ข้าวที่อ่านเป็นข้าวเย็นนั่นเพื่อนผัดผัดมันถึงจะสวยนะ เพื่อนบอแมนข้าวหุงร้อนๆเราเอามาผัดเนาะเพื่อน มักสไตล์ไผ่สไตล์มันนะคะเพื่อนเดี๋ยวเรา ลวนไปแป๊บ เพื่อนๆใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะคะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปก่อนพี่น้อง ใส่น้ำตาลนิดนึงนะ ใส่ลงไปโลดอร่อยอยู่แล้ว ตามด้วยซีอิ๊วดำ ใส่ซีอิ๊วดำเพื่อให้มีสีสันนะคะเพื่อน ใส่เกลือนะคะนิดนึงนะ เพื่อนๆต่อด้วยซอสฝาเขียวนะ ต่อด้วยน้ำปลานิดนึงนะเพื่อน เพราะว่าเราใส่เกลือไปแล้วนั่นเพื่อนอย่าใส่น้ำปลาเยอะนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่ รอพี่น้อง ใส่ต้นหอมลงไปเลยนะคะ This is a fried rice. This is my style. นี่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง กะได้เลยไม่ต้องชิมนะคะเพื่อนกะได้เลยไม่ต้องชิมนะคะเพื่อน สุกแล้วนะคะ สุกแล้วพี่น้อง อืม อร่อย เรียบร้อยไปเสิร์ฟเลยค่ะ นี่เนาะพี่น้องข้าวผัดโพดโพอร่อยมะโมมะแตงนะคะเพื่อนนี่ข้าวผัด Bai Buriram ก็จะหน้าตาแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องมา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 นี่นะคะเพื่อนมาอวดมาอวดนะคะนี่นะคะฝีมือ Bai Buriram นะคะข้าวผัดก็จะน่ากินแบบนี้พี่น้องมาเด้อมาเด้อนะคะปาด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  <coughs> ว่าวหลายใหญ่ห่างนะคะเฝ้ากินเฝ้ากินนะคะมาเสิร์ฟด้วยกากหมูนะคะ อร่อย กุ้งแบบท้องแตกเลยเพื่อนกินแบบท้องแตกเลยนะคะ อืม อร่อย อร่อยมากอร่อย รสสแมนตันนะคะ อืม ไผ่ไม่มีอะไรกินนะคะตามมาตามมาด้วยพี่น้อง อร่อยมาก อร่อยจริงๆเพื่อนเดี๋ยววันหลังจะหาซื้อแบบเนื้อปูมาทับนั่นเพื่อนเป็นข้าวผัดมันปูเนาะพี่น้อง เลิศ อืม เนี่ยแหละเพื่อนๆ ฝีมือ การทำอาหารการใช้ชีวิต นะคะในต่างแดนเนาะเพื่อนๆอาหารบางอย่างนะคะ มันก็ไม่ได้ครบทุก ทุกอย่างนะคะในการที่จะปรุงอาหารเนาะพี่น้องเนาะ เราสามารถ ดัดแปลงของเราได้นะคะเพื่อนเนาะ เพื่อให้ รสชาติมันคล้ายบ้านเรามากที่สุดเนาะเพื่อนแต่จะให้มันเป๊ะเวอร์อลังการเหมือนการที่อยู่เมืองไทยมันเป็นไปไม่ได้นะคะของบางอย่างมันก็หาไม่ได้เนาะ อืม อย่าจมอย่าจม อืม อร่อย กินเราก็มักจม เบิ้งกุ้งเบิ้งกุ้ง สะออนสะออน อืม